时隔多年，久别重逢，破镜重圆的爱情好好看。
กุยเสี่ยวนะ นาย ยุ่งอยู่ไหม
ไม่ยุ่ง ว่ามาเลย
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ฉีหนิง มาทำงาน แต่เจอปัญหานิดหน่อย รถหายนะ
ที่อยู่
ฮะ
ส่งที่อยู่มาให้ฉัน
อ๋อได้เดี๋ยวฉันส่งให้
ทำไมไม่ขึ้นรถล่ะ
ขึ้นรถ ฉันจะไปส่งนายก่อน ฉันต้องไปเจอคน
ได้
เพื่อนเธอจะมาจริงๆเหรอ
คิดว่านะ
ถ้างั้นเราโทรหาอีกทีแล้วกัน
อย่าดีกว่า ถ้าเขาทำงานอยู่โทรจี้ไม่ดีหรอก ถ้าไม่มาก็ช่างเถอะ ค่อยแจ้งตำรวจกัน
เข้าไปรอเถอะ
เธอไปก่อนเถอะฉันนั่งจนปวดเอวแล้วขอสูดอากาศสักหน่อย
ได้ฉันไปก่อนนะ
เร็วไปเถอะ เขามาแล้ว
ในที่สุดก็มา มีคนดูแลแล้ว สวัสดีค่ะผู้กองลู่ พวกเรานั่งหลังนะ
ได้
ได้
เขาก็ยังเป็นเหมือนเมื่อก่อน ไม่ว่าจะเป็นฤดูอะไร เขาก็จะเปิดกระจกรถ ปิดกระจกรถได้ไหม
เพื่อนกุยเสี่ยวจะเท่เกินไปไหมอะฮะ
เขาเป็นผู้กองหน่วยสวาทถ้าไม่เท่จะจัดการคนร้ายและปกป้องพวกเราได้ยังไงหรอ <laughs>
รถหายไปเมื่อ2 ชั่วโมงก่อน ตอนแรกก็จะแจ้งตำรวจ แต่นึกถึงนาย ก็เลยลองโทรหาดู เถ้าแก่ที่ปั๊มบอกว่า จากประสบการณ์ รถอาจจะอยู่ในป่าที่ไม่ไกลจากที่นี่ พวกโจรขโมยรถ พอขโมยจนไม่มีที่เก็บ ก็จะเอาไปทิ้งที่นั่น
ดูสิ ขโมยนี่ฉลาดจริงๆนะ ที่นั่นไม่มีกล้อง ต่อให้เจอรถก็ไม่รู้ว่าใครขโมย
ผู้กองลู่คุณรู้จักทางไหมคะ
รู้ครับ
งั้นก็ดีค่ะ เรานั่งไปกับคุณก็พอ หิมะตกหนัก ขับช้าๆนะคะ